ออกถ้าก็ว่ามันทำน้ำหนักแบบแป๊กก่อนที่ว่าเอาออกเลยครับ
ครับ เดี๋ยวเริ่มใหม่เนาะ การแต่งกิ่งนะครับเนาะกิ่งที่เราจะต้องเอาออกตอนเราเก็บผลผลิตแล้วเปิ้นฮ้องกิ่งอย่างไรก็ครับ
กิ่งที่ว่ามันไอเป็นโรคเนี่ย
ครับ
มีแห้งกิ่งแห้งในตัวเนี่ย
อ๋อคืออย่างเงี้ยเนาะที่มันแบบสมบูรณ์เนี่ยนะครับเนาะ
ครับผมเวลามันติดผลแล้วปุ๊บมันทำน้ำหนักบ่ไหวมันจะหัก
อ๋อก็ต้องตัดถ้าตัดอย่างสูงเนี่ยเขาตัดออกนะจะตัดประมาณช่วงไหนครับช่วงนี้ก่อน
ช่วงนี้เลยครับ
ก่อนนี่เลยเนาะ
ถึงแล้ว อันนี้ก็ได้ตัดออกครับ
อ๋อ ครับ
เพราะเวลามันมีผลผลิตหนักๆมันจะหักเลยครับ
เพราะมันเป็นแผลอยู่แล้ว
ครับเนี่ยแล้วก็มันแล้วนี่
อ๋อ
เอาไปชำรุดเนี่ย
อ๋อ อันนี้คือมันเป็นแผลเนาะ
ครับผม เนี่ยเอาต้องตัดเลยครับ
นี่ก็ตัดออกเลยเพราะถ้าวันนี้มันจะทำให้เกิดโรคก็ว่ามันจะหักมันจะ
มันจะหักเลยครับผม
อื
ถ้ามันเด็กเข้าเลยครับมันจะหักเลย
ม ครับอันนี้ต้องเอาออก
ก็ ครับผม
ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยเอาออกเลย
ครับ แต่งกิ่งเซตเรียบร้อยเนาะตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยหลังจากขั้นตอนในการดูแลครับ
ก็ใช้ไอ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ผสมมันโกซิลิคอนใส่
สูตรตัวนี้ใช้ อย่างไรครับ
ใช้อินทรีย์ก่อน
เอาผสมกันเลยก็ครับหรือว่า
อินทรีย์ใส่โกซิลิคอน รอบแรกได้ ใส่ประมาณสัก 10 วัน
ครับ
แล้วก็
เนี่ย10 วันนี่หมายถึงว่าหลังจากที่เราเก็บผลผลิตแล้ว
ครับผม
เก็บผลผลิตแล้ว10เซตภาคต้นไป10 วัน
อ่า
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก่อน
เอา
อัตราส่วนเท่าใดครับปุ๋ยอินทรีย์ครับ
ประมาณ 10 กำมือกัน
10กับมือแวด
ครับผม
โคนต้นเหมือนกัน
เจเตเพราะว่าช่วงนี้เราแต่จริงแล้วปุ๊บมันจะเป็นหน้าฝนพอดี
อืมเพราะเรา มะม่วงเนี่ยมันก็จะเก็บผลผลิตประมาณพฤษภาเนี่ยเสร็จเนาะ
ประมาณ มิถุนกรกฎาประมาณมิถุนานะ
มิถุนานี่คือเก็บผลผลิตละ
เรียนละ
แล้วก็เสร็จมันจะไปอยู่ในช่วงฝนพอดี
คนเขาช่วงก็เริ่มใส่กรกฎานะประมาณนี้
กรกฎาเริ่มใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยละ
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เนาะ
อันแต่กิ่งก่อน
แต่งกิ่งก่อนแล้วก็ใส่ปุ๋ย
ครับผม
แต่งกิ่งได้10 วันเนาะ
แต่กิ่งจริงๆแล้วก็
เออ ใส่ปุ๋ยพร้อมกันเลย
ใส่ก่อนเลย
อ๋อครับ
ถ้ามันตกก่อนช่วงนั้นก็ใส่ก่อนไปเลย
ครับใส่ฝนช่วงที่ฝนตกนั่นน่ะ
ใส่ก่อนไปเลย
แล้วซิลิคอนใส่ตัวใดครับ
1 ต่อ 3นั่นเนาะ
เอาผสมกับปุ๋ยอินทรีย์1ต่อ 3เหมือนกันปุ๋ยอินทรีย์1ส่วน
ครับผม มันจะ ครับผม
ซิลิคอน3ส่วนเหมือนกัน
ครับ มันจะมี2 รอบ
ครับ
แล้วก็ประมาณกลางเดือนกรกฎา
ครับ
ช่วงหน้าฝนทุกๆก็เอาอันเคมีมาใส่แหมกำ
คือรอบแรกหลังจาก ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อย ฝนจะตกละใส่อินทรีย์ผสมซิลิคอนเนี่ยเนาะ
อ่า อ่า
เสร็จแล้วไปประมาณช่วงกลางกรกฎา
อ่า
ใส่เคมีเห็นรอบ
กับ
เค
กับซิลิคอนนะครับ
เคมีนี่ใช้สูตรอย่างครับของมะม่วงครับ
เอา577นะครับ
5
เอา577
2577
นักหัว
อ๋อ
เน้นไนโตรเจน
ครับ ครับผสมซิลิคอนอันนี้อัตราส่วน
เหมือนเดียวกันสูตรลำไยนะ
1:3:3 ซิลิคอน3
ครับ อ่า
ปุ๋ยเคมี1ส่วน
ครับผม
แล้วก็ใส่ซิปกับมือแวดต้นเหมือนลำไยก็ครับ
ครับเหมือนเดียวกันนะ
เหมือนกัน แล้วก็เพราะช่วงนี้มันจะเป็นฝนตกน้ำก็ไม่ต้องใส่อย่างละกระจายน้ำฝนนั่นนะครับเนาะ
ครับ ครับผม เออถ้าเป็นหน้าแล้งจะใส่ปุ๋ยเนี่ยส่วนมากของผม เคยทำนะ
ครับ
เอาใส่ถังเครื่องพ่นยาเนี่ย
ครับ
แต่มันจะถูกหลักวิชาการถูกๆอะไรแต่ก็เคยทำนะเพราะว่าเราต้องมาใส่น้ำหลักว่าถังน้ำ200
ครับ
ลิตรเนี่ยมาใส่ปุ๋ยสัก
ครับ
ปุ๋ยที่เขาต้องการใส่นะใส่สัก10 กิโล
ผสมในถัง200 ลิตรเลย
เก่ามันละลายแล้วก็ เปิดหัวพ่นเวทเนี่ย เอาใส่กำยางนะทำใส่หัวนะ
อืม ครับ
เหมือนเขาพาวน้ำเวทอ่ะ
อืมช่วงหน้านี่นะครับ
มันต้องเวลาเขาใส่ปุ๋ยคุเตอร์เขาต้องมาใส่น้ำเนี่ยเขาต้องใส่ละ
ครับ พร้อมน้ำไปเลย
พร้อมน้ำไปเลย
อ๋ออันนี้ผสมใส่ไปเลย
ครับผม
ครับ
แต่ผมบอกว่ามันถูกหลักวิชาการนะเขาก็ว่า
<laughs>
มันประหยัดดีครับ
แต่เราลองทำมันก็ได้ผลอยู่
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเขาเอาหว่านปุ๋ยธรรมดามันระเหยยาวอย่างน้อยเขาก็เป็นน้ำมันก็จืมเข้าในดินเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ อืมใส่ปุ๋ยเสร็จสองรอบเนาะ
อืม ครับ
จากนี้ดูแลแหยมครับผม
ดูแลก็ถ้ามันแตงยอดกว่าพ่น ฆ่าแมลงอย่างนี้ก็การกินใบ
ใบอ่อนมัน
ครับผม
ช่วงชื้อเศร้าใส่ปุ๋ยฝนตกแล้วเนี่ย
อืม
มะม่วงก็จะเริ่มแตกใบอ่อน
ครับ
ช่วงนั้นก็เริ่มต้องดูแมงเนาะ
ครับ
แมงที่มันจะมากินใบมะม่วงนี่มันจะเป็นแมงพวกอะไรอย่างครับ
แมงคอม
แมงกอมเหมือนกันเหมือนลำไยอ๋อเหมือนลำไยเลยเนาะ
แมงคอมทองนะกะ ครับตัวเดียวกันนะ
แต่กระจาย บิวเวอเรีย
มันจะได้อยู่
ถ้ามันระบาดเราก็เอาบิวเวอเรียใส่ก่อน
อ่า
แต่ถ้ามันระบาดหนักขึ้นหนักขึ้นบิวเวอเรียบ่ไหวก็ถึงจะเป็นเคมีเคมีก็ใช้ตัวเดียวกับลำไยนะครับ BT เหมือนกัน
ครับผม ครับผม ครับผม
ไซเปอร์เมทริน
ครับผม
อ๋อก็ดู เวลาจะฉีดนี่ไม่ใช่ว่า อันฉีดหนักๆเลยไม่ใช่ดูตามการระบาดเนาะ
ครับ ครับแต่ส่วนมากผมนี่จะ
ป้องกันก่อน
ถ้า จะเคมีถ้าผมจะพ่นนะ ผมจะพ่นก่อน เก็บเกี่ยวประมาณ10 วัน แต่ประมาณ 15 วัน
อืม 15 วันก่อนเก็บเกี่ยว
เพราะอย่างว่า เขาพ่นเคมีคือว่า ไล่มดไล่แมลงให้คนงานเก็บง่ายหน่อยอ๋อ
อ๋ออันนี้จะ
ทำเจ้าว่าฉีดผลมันนะครับ
ครับ
ฉีด
ตามต้น
ตามต้น
อื
เพื่อคนงาน
ม
เพื่ออำนวยความสะดวกให้คนงานมาได้เจ้าว่า
ครับเพราะมันจะมีแมง ครับ
เวลาจะมีแตนมีมดมีอะไร
<laughs> ครับไล่แมงไปเหีย
ครับทำเจ้าว่า
อ๋อ
ตั้งอกตั้งใจเอามาฉีดหน่อยนะ
ครับ
อำนวยความสะดวกให้คนงานมาได้
<laughs> ครับเพราะฉะนั้นอย่างใส่ปุ๋ยครั้งที่สองเซตเนาะ
ครับ
ดูเริ่มแตกใบดูแมงเนาะ
อืม ครับ
แล้วจากนี้ดูแลอย่างไรแหมครับ
ก็ อันลำไยนี่อย่างผมว่า
เอามะม่วง
ม่วงก่อนก็
ครับ แต่ถ้าฝนตกนี่น้ำมันต้องใส่อยู่ละ
มันต้องใส่แล้วครับ
ครับ
ช่วงหน้าแล้งนะก็ต้องใส่ไปเตื้อ
สมมุติว่ามันก็จะใส่ไปละใส่ปุ๋ยครั้งที่สองเนาะดูใบแล้วจากนี้ก็ดูแมงดูแมงเสร็จแล้วดูอย่างไรครับ
ดูแมงดู ถ้ามัน กัดแตกใบอ่อนแหมถ้าเตื้อที่สองก็ ใส่ปุ๋ยกำ
มันจะแตกสองครั้งนะครับ
เข้าใส่สองครั้ง
อ๋อครั้งแรกนี่ประมาณเดือนไหนครับ
ก็ก่อนแหมกำก็สมมติว่ามัน
ช่วงแรกก็ประมาณกรกฎา
กรกฎาคมกำก็ประมาณปลาย ไอ ช่วงออกพรรษาน่ะ
ช่วงออกพรรษาตุลา
ตุลาน่ะ
อันนั้นจะเป็นการแตกใบครั้งที่สอง
เขาก็เริ่มสะสมอาหารกันไว้ก็เริ่มตอนนั้นละ
อ๋อ ตอนนั้นเราจะตอนนั้นถ้าเริ่มแตกใบอ่อนครั้งที่สองนี่จะเริ่มใช้การอย่างไรดูแลอย่างไรครับ
ก็ฉีดฮอร์โมนฉีดนะครับ
ฮอร์โมนนี่ใช้ฮอร์โมนเนี่ยครับ
ฮอร์โมนที่เรามีผลิตนะ
ฮอร์โมนน้ำนมนะครับใช้สูตรเหมือนลำไยเลยอ๋อฮอร์โมนนี่จะเริ่มพ่นเมื่อมันแตกใบครั้งที่สอง
เข้า ครับผม ครับทนไปเรื่อยๆครับ
ฮอร์โมนนี่เริ่มพ่นตั้งแต่ตอนไหนอะครับ
ตอนมันแตกใบอ่อนละ
ใบอ่อนครั้งแรกก็แตกใบอ่อนครั้งแรกนี่ใส่ฮอร์โมนได้เลย
พอละ ครับผมแล้วก็
ฮอร์โมนน้ำนมนี่ใช้ ทุกอย่างไรครับ ทุก7 วันทุก3 วันทุก
ผมประมาณสักเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งเนาะ
ครับผม
เริ่มสมมติว่ามันแตกใบอ่อนครั้งที่หนึ่งปุ๊บเนี่ยเริ่มฉีดฮอร์โมนนมสดได้เลย
ถ้ามันใบมะม่วงนี่คือถ้าใบมันใบเพสลาแล้วแมงแบบมากินละ
ใบมันอย่างไรก็ครับ
ใบเพสลาใบบุมาเนี่ยใบเพสลาอ่ะ
ใบเริ่มแก่
เริ่มแก่แล้วเนี่ยก็หยุดได้ละ
แต่ถ้ามันอ่อนๆเนี่ย
เอาห้อง
ต้องดูแล
ดูแลถ้าใบเพสลาก็พักได้แล้ว
และฮอร์โมนนี่ใช้เดือนละครั้ง
ครับเดือนละครั้งพอละ
อ๋อคืออ๋อดูแลประมาณมันจะช่วงอ่อนๆนี่ใบมันจะประมาณกี่วันนะที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ
แต่ว่าถ้ามันแต่งกิ่งแล้วก็ประมาณสัก ประมาณช่วงนั้น ถึงเต็มใบนะประมาณสัก40 วัน
อื
ช่วงนี้
มต้องดูแลหน่อย
ครับดูแลพอหน่อย
ถ้ามันป้วนเดือนไปใบมันเริ่มแก่แล้วก็
เอาอย่างนะอันต้องลองละ
ต้องละ อ๋อครับ
เพราะว่าช่วงเดือนน่ะที่เตี้ยมันจะจับพอดีครับบำรุงไป
ครับ ครับเดือนหนึ่งแตกใบครั้งที่สองก็ดูเหมือนกันฉีดฮอร์โมนไป
ครับ
ฮอร์โมนนี่ก็พ่นเดือนละครั้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับผม
แล้วปุ๋ยละใส่แหมก็ครับหลังจากปุ๋ยครั้งที่สองแล้ว
ปุ๋ยนี่นะปุ๋ยก็ ถ้าเรามีเวลาก็ เอาเฉลี่ยละเดือนละครั้งพร้อมเดียวกันก็ได้
อืมสูตรเดียวกัน
ครับ
เดือนละครั้งไปเลยนะครับเนาะเหมือนกับฮอร์โมนนั่นนะครับเนาะ
เดือนละครั้ง แล้ว ก็ก่อนสุดท้ายก็เปลี่ยนสูตรให้หน่อย
สุดท้ายนี่ตอนช่วงไหนครับ
ช่วงเดือนที่ว่าเดือน ประมาณเดือนตุลาใกล้จะฝนหน้าหนาวอันฝนอันเนี้ย ฝนนั้นหน้าฝนนี่นะ
ครับ
ก็
อย่างมะม่วงนี่เนาะ มันจะเริ่ม อายุมันหลังจากโซ่เฮาเก็บเกี่ยวเนาะ
อ่า
นับไปจนถึงมันให้ผลผลิตนี่มันจะใช้ระยะเวลาประมาณกี่เดือนครับ
มันออกจ่อประมาณเดือนมกราเนี่ย
ครับ
เก็บประมาณ ประมาณ6-7 เดือนครับผม
อืมเก็บประมาณกรกฎา
ครับ นู่นนากรกฎา
มิถุนากรกฎาเนาะ
เพราะมันอยู่ที่อันที่เขาเริ่มต้นเมื่อก่อน
ครับ
มันเพราะว่าอัน พ่อของเขานี่ ส่วนนี้มันคือว่ามันขายทีหลังเพิ่นมาตลอดเลยมันเลยจ้าเหรือเพิ่น
อืม
ของเพิ่นนี่ เดือนธันวาเพิ่นจ่ออะไรอ่ะ
ครับ
ของเขายังเอาเพิ่นดอกเพิ่นบานทางเขาผมกำลัง
เออ
เดยไก่
ครับ
อ่ะ
อื
มันจะจ้าเหรือเพิ่น
ม ครับ